สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนหลอดไฟเกลียวนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างหลอดไฟเกลียวนะครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะซื้อผิดเพราะว่าเกลียวอันนี้เป็นเกลียวมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เราจะมาดูที่กล่องนะครับ มันก็มีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ อันนี้ครับนี่ลองเกตดูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า 7 วัตต์ อันนี้ 7 วัตต์นี่คือความสว่างของมันนะครับ ยิ่งวัตต์เยอะยิ่งสว่างเยอะ สีส่วนมากตามท้องตลาดจะมีอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสี daylight ก็คือสีสว่างนะฮะ สีใส ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเขียนว่า warm นะครับ เป็นสีออกจะเหลืองๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟกันครับ ขั้นต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนหลอดนะครับ เราต้องตรวจเช็คนะครับว่าเราปิดไฟปิดสวิตช์ไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับ โอเคปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องระวังอย่างที่สองนะครับ ก็คือถ้าสมมติเราเปลี่ยน เป็นหลอดไฟห้องน้ำนะครับ พื้นจะมีการเปียกเราสมควรที่จะต้องใส่รองเท้าไว้นะครับ กันไฟดูดได้นะครับ ข้อต่อมานะครับ เราจะไม่สัมผัสกับหลอดไฟโดยตรงนะครับ เราจะใช้ผ้าอะไรก็ได้นะครับ ข้อสำคัญอีกอย่างนะครับ พื้นที่เราเหยียบเนี่ยต้องเป็นพื้นที่มั่นคงนะครับ ไม่เอาแบบว่า เก้าอี้ล้อเลื่อนอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้เราลื่นตกมาได้นะครับ โอเคครับ นี่เราเป็นหลอดไฟที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เราใช้ผ้านะครับห่อมือไว้นะครับ จับให้แน่นนะครับ แล้วก็บิดหมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนทางซ้ายนะครับ โอเค ออกแล้วครับเรียบร้อย เหมือนเดิมครับ เราจะไม่ใช้มือนะครับ สัมผัสกับหลอดไฟโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นเกลียวนะครับที่ถอดไว้นะครับ เราใส่เข้าไปให้สุดนะครับ ดันให้สุดเข้ารูแล้วทีนี้เราหมุนขวาครับ หมุนขวาครับ โอเคหมุนขวาพอให้ตึงตึงมือนะครับ แบบนี้ครับ ให้ตึงตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราออกแรงบิดเนี่ยหลอดไฟจะแตกคามือเราได้ครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองเทสนะครับ อันนี้ที่ใส่ไปนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูครับว่าติดไหมโอเค ติดครับเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสีใสนะครับ ลองเทียบดูนะครับ อยากได้ไฟสไตล์ไหนนะครับ ของแต่ละห้องนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยครับ วันนี้นะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟแบบง่าย ๆนะครับ แต่ว่าเราต้องมีความระมัดระวังตามที่ในคลิปบอกนะครับ ขอบคุณมากครับ